สั่งตัวเลยครับอย่าอย่าจอดรถ
ต้องเหยียบก้อนหินเหรอ โอ้ เหยียบก้อนหิน ออกเหยียบก้อนหินออกขวา อ่า
ล้อล้อซ้ายเหยียบหินตัวนี้
จะอูดูล้อซ้ายให้หน่อยเหยียบเปล่า
อ่าเหยียบเลยครับ
เหยียบได้เลยนะ
ครับ
ออกขวานิดนึง
ออกขวานิดนึง
ออกขวาขวา
ออกขวาเหรอเอา เอายัง
อ่าอ่าอ่าว่าแล้วไม่ได้เลย
ถอย
คานติดอ่ะ ถอยเลยถอย เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะติดก้อนนี้ด้วย
อ๋อ เอาก้อนนี้ออกได้ไหมล่ะอาจารย์ที่จะได้มาง่าย
เดี๋ยวภาพ
ฮะ
เดี๋ยวภาพเนี่ยมันต้องเอาล้อล้อล้อซ้ายอ่ะ
อ่า
ก้อนนี้
อ๋อ
ให้เห็นหน่อยถอยหน่อย
นี่ไงได้ป่ะเหยียบได้ไหม อย่างนี้เหรอ
ไป
แล้วไง
เนี่ยปีนอ่ะปีนขวา
ปีนขวานี่
ปีนขวาอย่างเดียว
นี่เห็นป่ะ
ลงเลยลงเลย
ลงแล้ว
ลงเลยไปเลย
ครับผมหนึ่งแปดห้า อ่าถ้าหากมาตามที่เขาบอกลายนะครับ มันจะเหยียบก้อนหินข้ามมาครับผม แต่แต่ตอนนิ่มๆแล้วก็จับลายให้ดีนะครับมันจะไม่ขูดท้อง มันมันจะปีน